วันนี้เรามาที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อเยี่ยมชมโรงงานคลังสินค้าและหน้าร้าน ทำเลดีติดถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้า โรงงานแห่งนี้อยู่บนถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้า กิโลเมตรที่ 37 อยู่ใกล้กับด่านสิงขร บริเวณชายแดนการค้าระหว่างไทยเมียนมาเพียง 15 กิโลเมตร เป็นทำเลที่มีศักยภาพในการทำการค้าทั้งกับคนไทยภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และทำการค้ากับชาวเมียนมาผ่านทางชายแดนอีกด้วยโรงงานคลังสินค้าและหน้าร้านสำหรับการค้าแห่งนี้อยู่บนเนื้อที่รวม 4 ไร่ มีพื้นที่ใช้สอยของตัวอาคาร 1,491 ตารางเมตร ภายในอาคารมี 2 ชั้น ใช้เป็นส่วนทำกิจการการค้าทางด้านล่าง และเป็นพื้นที่พักอาศัยบนชั้น 2 รวมทั้งพื้นที่สำหรับเก็บสินค้าโครงคลัง และวัตถุดิบบางส่วน ทางด้านข้างของโรงงานเป็นทางคอนกรีตความหนา 20 เซนติเมตร ความกว้าง 3 เมตร ความลึก 65 เมตร รองรับน้ำหนักรถยนต์และรถขนส่งสินค้าได้เป็นอย่างดีทางด้านหลังของโรงงานเป็นพื้นที่ว่างซึ่งเป็นที่ดินได้รับการถมเรียบร้อยแล้ว บางส่วนใช้เป็นสถานที่สำหรับทำเป็นที่พักคนงานภายในโรงงาน ด้านหลังและด้านข้างอีกฝั่งเป็นพื้นที่ที่ทำการเกษตรเช่นเดียวกันพื้นที่ว่างทางด้านหลังมีทางเดินมายังด้านข้างของอาคาร ซึ่งเป็นพื้นที่สำหรับรับประทานอาหาร และเป็นทางเดินเข้าสู่ภายในอาคารโรงงาน พื้นของอาคารเป็นคอนกรีตอย่างดีออกแบบมาสำหรับรองรับเครื่องจักรและวัตถุดิบที่มีน้ำหนักมาก พื้นยังมีความแข็งแรงสภาพดีไม่ทรุดร้าว ทางด้านหน้าของอาคารเป็นลานขนาดใหญ่มีที่จอดรถในร่ม และเป็นพื้นที่จอดรถกลางแจ้งได้ไม่น้อยกว่า 10 คัน พื้นยังคงความแข็งแรงพร้อมใช้งานภายในอาคารชั้นล่างพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่สำหรับการผลิต มีหลังคาทรงโค้งคลุมด้วยเมทัลชีทอย่างดี มีบางส่วนที่ปิดหลังคาด้วยวัสดุโปร่งแสงเพื่อรับแสงสว่างจากภายนอก จึงช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับพลังงานไฟฟ้าให้แสงสว่างในตอนกลางวัน ด้านบนมีเครนพร้อมรอกไฟฟ้าสำหรับการยกวัสดุที่มีน้ำหนักได้ถึง 5 ตัน มีความยาวตลอดแนวลึกและกว้างของอาคาร เครนทั้งสองชุดมีอายุการใช้งาน 1-5 ปีเครื่องจักรที่พร้อมมอบให้มีเครื่อง PU โฟม 4 สายพานที่ใช้บนหลังคาเมทัลชีทมีความยาว 24 เมตร สามารถผลิต PU โฟมความหนาได้ตั้งแต่ 15 25 35 และ 50 มิลลิเมตร มีอายุการใช้งานเพียงประมาณ 1 ปีเท่านั้น เครื่องติด PE เครื่องนี้เป็นเครื่องที่ใช้สำหรับติดฉนวนกันความร้อน เครื่องยังอยู่ในสภาพดี ใช้งานมาได้เพียง 5 ปี แผ่นเมทัลชีทที่จะมีความโค้งงอตามความต้องการ ก็ต้องผ่านเครื่องย้ำแผ่นเมทัลชีทเครื่องนี้ที่ใช้งานได้ดีมาตลอด 5 ปี และยังคงใช้งานได้ดีต่อไปอีกยาวนาน เพราะได้รับการดูแลรักษาอย่างดี เครื่องนี้เป็นเครื่องขึ้นรูปรอนของเมทัลชีท 750 ตะเข็บคู่ที่ใช้งานมาพร้อมๆกับเครื่องอื่นๆ ที่จะทำให้ท่านสร้างรายได้ต่อไปได้อีกนาน และมีอายุการใช้งานมาเพียง 5 ปี เครื่องสลัดแผ่นและเครื่องผ่าแผ่นเมทัลชีทที่ทำงานได้ดีอย่างเสมอต้นเสมอปลายในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา สามารถผ่าแผ่นเมทัลชีทได้ถึง 94 เซนติเมตร เครื่องพับครอบเมทัลชีทแบบพับมือเครื่องนี้สามารถพับตามแบบเมทัลชีทได้ยาวสูงสุดถึง 3 เมตร 10 เซนที่ทำงานได้อย่างซื่อสัตย์เสมอมาตลอดระยะเวลา 5 ปี สำหรับเครื่องที่ไม่เคยก่อเรื่องจุกจิกกวนใจมา 5 ปีกับเครื่องรีดซีไลน์ที่ใช้สำหรับรีดเหล็กแปตัวซีเครื่องนี้ ในส่วนเครื่องคอยเลอร์เครื่องนี้ช่วยเราคลายมวลเมทัลชีทสำหรับเอาไปขึ้นลอนที่เครื่องรีด รับน้ำหนักได้ถึง 5 ตัน ทำงานหนักก็จริง แต่ก็ยังคงทำงานหนักๆได้อีกยาวนาน สภาพสวยและใช้งานได้อย่างดี นอกจากนี้ยังมีลิฟต์สำหรับขนของที่มีความอึดถึกทนบรรทุกน้ำหนักได้อย่างดี ใช้สำหรับขนของจากชั้น 1 ขึ้นไปยังห้องคลังสินค้าบนชั้น 2 ทางด้านหน้าบริเวณทางเข้าออกอาคาร ฝั่งขวามือเป็นเคาน์เตอร์สำหรับต้อนรับลูกค้า และเป็นบริเวณรับคำสั่งซื้อสินค้าจากทางลูกค้าผ่านทางหน้าร้าน ด้วยระบบ Cash and Carry เคาน์เตอร์เป็นเฟอร์นิเจอร์ built-in ที่ใช้เป็นที่วางเครื่องคอมพิวเตอร์และปรินเตอร์ ตลอดจนอุปกรณ์ไอทีต่างๆ มีตู้และชั้นวางของที่ออกแบบมาใช้งานได้อย่างลงตัว และสะดวกสบายแก่ผู้ใช้งาน บริเวณทางเดินสู่ห้องสำนักงานเป็นบริเวณชั้นวางสินค้าพร้อมขาย ภายในห้องสำนักงานใช้เป็นห้องสำหรับผู้บริหารและใช้เป็นสถานที่รับแขกผู้มาเยือน เป็นห้องขนาดใหญ่ ผนังเป็นกระจกสองด้าน มองเห็นบรรยากาศภายนอกทั้งบริเวณเคาน์เตอร์ต้อนรับลูกค้าทางด้านหน้า และภายในโรงงานทางด้านข้าง อีกด้านเป็นหน้าต่างบานคู่ขนาดใหญ่ ที่มองเห็นพื้นที่ว่างภายนอกอาคาร ภายในห้องติดตั้งเครื่องปรับอากาศที่ยังสามารถใช้งานได้ดี ด้านหน้าของห้องสำนักงานเป็นบริเวณเก็บสินค้าพร้อมขายยาวเกือบตลอดแนวของทางเดินสู่บริเวณห้องพักรับประทานอาหารทางด้านหลัง ผนังครึ่งบนเปิดโล่ง สามารถมองเห็นบรรยากาศภายในโรงงาน บริเวณห้องพักรับประทานอาหารภายในอาคารเป็นห้องขนาดใหญ่ ผนังกั้นด้วยกระจก มีประตูเปิดออกไปสู่บริเวณโรงงาน มีบันไดทางขึ้นลงชั้นสอง และทางเดินออกไปยังพื้นที่ว่างทางด้านหลัง นอกจากนี้ยังมีห้องน้ำอีกหนึ่งห้องที่ใช้สุขภัณฑ์อย่างดี พื้นและผนังปูด้วยกระเบื้องเต็มพื้นที่ พร้อมกระจกเงาบานใหญ่ กว้างเต็มพื้นที่ของผนังอีกด้าน บันไดทางขึ้นลงเป็นบันไดที่มีโครงสร้างแข็งแรง ราวบันไดเป็นสแตนเลสอย่างดี มีความมั่นคงแข็งแรง และยังอยู่ในสภาพดี บนชั้นสองเป็นทางเดินสำหรับห้องนอนสองห้อง และห้องเก็บสินค้าทางด้านหน้า พื้นปูด้วยกระเบื้องอย่างดี ห้องนอนห้องแรกเป็นห้องขนาดใหญ่ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ มีหน้าต่างที่สามารถมองเห็นบรรยากาศภายในโรงงานได้ตลอดแนว ภายในมีห้องน้ำหนึ่งห้องใช้สุขภัณฑ์อย่างดี พื้นและผนังปูด้วยกระเบื้องเล่นลวดลายสวยงาม ห้องนอนห้องที่ 2 มีขนาดใกล้เคียงกับห้องนอนห้องแรก มีโต๊ะเครื่องแป้งและตู้เสื้อผ้าบิวอิน ติดตั้งเครื่องปรับอากาศ ภายในมีห้องน้ำ1ห้องใช้สุขภัณฑ์อย่างดี พื้นและผนังปูด้วยกระเบื้องเต็มพื้นที่เช่นเดียวกับห้องน้ำห้องอื่น ถัดจากห้องนอนห้องที่ 2 เป็นห้องเก็บสินค้าที่มีขนาดใหญ่ มีหน้าต่างรับลมและแสงสว่างทั้งจากทางด้านหน้าและด้านข้าง มีช่องขนสินค้าด้วยลิฟต์ที่สามารถบรรทุกสินค้าที่มีน้ำหนักขึ้นลงระหว่างชั้น ซึ่งยังอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน หากท่านกำลังมองหาสถานประกอบการดีๆสักแห่งในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพื่อใช้เป็นโรงงานเป็นคลังสินค้า รวมทั้งเป็นหน้าร้านจำหน่ายสินค้าประเภทหลังคาเมทัลชีท อุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆ ที่มีความพร้อมทางการผลิต มีความปลอดภัยในการเก็บสินค้า อยู่ในทำเลที่ดี สะดวกสำหรับการเดินทางของลูกค้า และสำหรับการขนส่งที่สามารถทำการค้าได้ทั้งภายในจังหวัด และการค้าระหว่างชายแดนไทย-เมียนมาบริเวณด่านสิงขรด้วยราคาที่ถูกที่สุดสามารถทำกำไรจากการลงทุนได้ทันที คืนทุนได้ในระยะเวลาอันสั้น ท่านต้องเลือกโรงงาน คลังสินค้า หน้าร้านติดถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้า จังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้เท่านั้น หากท่านเห็นโฆษณานี้แล้ว ท่านต้องรีบตัดสินใจ ก่อนที่จะมีใครมาคว้าโอกาสนี้ไปครอง ติดต่อหาเราตามช่องทางการติดต่อในท้ายวิดีโอนี้